ตัวมาปากน้ำน้ำตาเจ้ากำพรำร่วง มันรินล้นสวงรถแดร้อนดวงร่วงพรำจนช้ำเลือดตรง อยากผลักชีวิตลอยลอยลอยน้ำไปตามคลื่นลม ระทวยระทม แล้วจมร่างตามความรักร่างไป เธอคนปากน้ำน้ำคงขึ้นลง ตรงหน้า จะลอยน้ำมาเธอทุกคราคลื่นครวนรันจวนปวนใจ จะพร่ำคำเพอละมามนรักมาตามฝั่งไกล ร้องเพลงผีพรายพี่ไรขอรักเธอไว้ลมฟัง ฝันฝันเพอเพอเธอก็คงคร่ำครวญ ปากน้ำคงซึ้งโศกสวนทบทวนหวนไปยังเบื้องหลัง เราฝากสัมพันธ์น้อยหรือนั่นมันรักหรือชังเพราะเธอว่าจะรักจริงจังฉันจึงหวังคลั่งไคล้มิคลาย ลาที่ปากน้ำน้ำจงจบกรรมจำเศร้า วิญญาณรักเราน้ำจงรับเอาเฝ้าทานอันพลานพูดพราย อนาใจนาขอลาดินฟ้าอาวรณ์ก่อนตายโท ยังเสียดายเสียดายนิยายสวรรค์สวาส ลาที่ปากน้ำน้ำจงจบกรรมจำเศร้า
ประเทศไทย ประเทศที่ตั้งอยู่ใจกลางคาบสมุทรอินโดจีน ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ประเทศไทยมีพื้นที่ประมาณ ห้าแสนหนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสิบห้า ตารางกิโลเมตร โดยแบ่งออกเป็น หก ภูมิภาค ได้แก่ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก ภาคตะวันตก และภาคใต้ ซึ่งแต่ละภาคมีลักษณะภูมิประเทศ และทรัพยากรทางธรรมชาติที่แตกต่างกันอย่างชัดเจน โดยภาคเหนือเป็นภูเขาสูงสลับซับซ้อน มีทิวเขาหลายแห่ง เช่นเทือกเขาถนนธงชัย และทิวเขาหลวงพระบาง มีที่ราบลุ่มระหว่างภูเขา อีกทั้งยังเป็นต้นน้ำของแม่น้ำหลายสายในไทย ถัดมาภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีลักษณะเป็นที่ราบสูง ที่เรียกว่าที่ราบสูงโคราช และมีแอ่งที่ราบแบ่งออกเป็นสองแอ่ง นั่นคือแอ่งสกล และแอ่งโคราช ถัดมาภาคกลาง เป็นที่ราบลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา มีดินอุดมสมบูรณ์ เหมาะสำหรับการทำการเกษตร และเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจและประชากร ถัดมาภาคตะวันออก มีเทือกเขาสลับที่ราบชายฝั่งทะเล ต่อมาภาคตะวันตกมีภูเขาสลับเนินเขา มีแม่น้ำสำคัญเช่นแม่น้ำแควใหญ่ และแม่น้ำแม่กลอง ตั้งอยู่ติดกับพรมแดนเมียนมา และสุดท้ายภาคใต้ เป็นคาบสมุทรแคบยาว ระหว่างทะเลอ่าวไทยและอันดามัน มีชายฝั่งทะเลทอดยาว และมีหมู่เกาะจำนวนมาก อีกทั้งมีทิวเขาและป่าฝนเขตร้อน ที่อุดมสมบูรณ์ แม่น้ำสำคัญของไทย ไทยมีแม่น้ำเจ้าพระยาไหลผ่านภาคกลาง และถือเป็นแม่น้ำหลักของประเทศ และแม่น้ำโขงกั้นพรมแดนทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยมีความยาวติดกับพรมแดนไทย หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ไหลผ่าน แปด จังหวัด ในอีกด้านหนึ่ง ไทยก็มีแม่น้ำสายอื่นๆ เช่นแม่น้ำปิง แม่น้ำวัง แม่น้ำยม แม่น้ำน่าน แม่น้ำชี แม่น้ำมูล ชายฝั่งทะเลของประเทศไทย มีความยาวกว่า สามพันสองร้อยสิบเก้า กิโลเมตร ในด้านภูมิอากาศ ประเทศไทย มีภูมิอากาศแบบมรสุมเขตร้อน มีฤดูร้อน ฤดูฝน และฤดูหนาว